นี้ค่ะหนูจะพาไปหาปากกาถุงเท้าค่ะ
อันไหนคะ
เป็นอันนี้ค่ะ
โอเคเบนดี้
จอก <laughs> ตกเฉยเลย
ปากกระตก
<laughs> วันนี้หนูมากับพ่อเหมือนเดิม แต่หนูจะไม่รอนะเพราะว่า หนูจะไปก่อน นี่ วับโอเคนี่ค่ะ
นี่อันนี้ปากกาถุงเท้าปึ๊บต่อไปจะไปเอาปากกาอะไร
ต่อไปกระโดดไปเอา โด แต่จะอยู่ในโซนขนมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีอย่าเพิ่งเอานะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหาไม่เจอ
อย่าบอกนะอยู่ข้างบนนู้นเลย
ใช่ค่ะ อยู่ตรงเชือก เห็นไหม เอ้ยไม่ใช่ อันอันอันนี้ไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นสีชมพูนี่อันนี้นี่ไอ้ด้านมันจะคืออันนี้
อืม candy โอเค Candy Cane Marker
นะแต่หนูขอพูดนะคะอันอันนี้สีน้ำตาลนะถ้าเดินตรงไปค่ะรู้ไหมเป็นไงตกแมปนะคะ ตกแมปเช่นเดิมค่ะ ถ้าใครเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเตรียมตัวเอาไว้นะคะไม่งั้นตก พูดของจริง ไม่งั้นตก รัก นี่เยจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะ นี่ค่ะป๊าป๊าดูนี่ นี่อุ๊ยตกแมปกาจะได้อันนี้
ปลาสไลด์มาโดนเจอนี้พอดี
<laughs> ป๊าป๊า อันนี้ง่ายๆนะให้พิมพ์หัวกะโหลก เอิ่มในนี้นะ ยืนอยู่สักพัก ได้อันนี้
อ่ะ อืมพิมพ์หัวกะโหลกเหรอพิมพ์ยังไงอะบอกเพื่อนๆสิ
เนี่ย ก็คือพิมพ์หัวกะโหลกมันจะเป็น แบบ
Forgot key ใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ ก็ แค่
นี่นี่อันนี้หัวกะโหลก
กดไปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ จากนั้นแต่หนูได้ไปแล้วก็เลยมันก็เลยไม่ขึ้น
เดี๋ยวป้าป้าพิมพ์บ้าง
แต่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 ว่าจะต้องยืนจะต้องมาเดินตรงจุดเกิดค่ะไม่งั้นไม่ได้
อ๋อต้องอยู่ตรงจุดเกิดอ๋อ
ใช่ค่ะขาพิมพ์หัวกะโหลกยืนมีสักพักหนึ่งได้นี้เลย
เออก็
question ประกาศ question
อ่ะไปต่อต่อไปปากกาไหน
เดี๋ยวหนูจะพาไป หา ปากกา ปากกากล่องค่ะแต่ซึ่งอันนี้นะง่ายมาก
อ่า
จะบอกว่าง่าย นะแต่ว่าจะต้องหากุญแจก่อนนะ แต่ซึ่งง่ายมากค่ะกุญแจ มันจะอยู่ในปากกา มันจะอยู่ในประตูแดงนะแต่เราเปิดไม่ได้เพราะเราจะต้องไปหาคีย์ซึ่งจะอยู่ในนี้ค่ะ เราจะต้องเดินไปทั่วๆค่ะ อันนี้ก็คือปากกาอันนี้ได้ฟรีเนาะ ไม่เกี่ยวอันนี้ค่ะได้นี้เนาะ อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะถือว่าอยู่ดีๆได้นะคะ เรานี่จะมาตรงนี้จากนั้นจากนั้นก็กดไปนะคะกดไปจากกุญแจนะคะแล้วออกมา นี่ประตูสีแดงก็จะเปิดจากนั้นเราเข้ามาพอพอได้นี้พอโดนไปนี้ปั๊บมันก็จะกลายเป็นปากกากล่องค่ะ
อืม
ปะกล่องนี้เลยค่ะ